โอ้โห ตามภาพเลยครับ ได้ลุคใหม่ครับ ตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสคอนเฟิร์มว่าจะทำหน้ากากให้ประธานเอ็มบัปเป้นะครับ สมาพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสครับแถลงการยืนยันจะทำหน้ากากให้เอ็มบัปเป้ใส่ในช่วงที่เหลือของทัวร์นาเมนต์ภายหลังเอ็มบัปเป้บาดเจ็บจมูกหักนะครับในเกมเอาชนะออสเตรียไป 1-0 เมื่อคืนนี้ครับ กองหน้าวัย 25 ปีอย่างเป้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมประเดิมทัวร์นาเมนต์ได้ราวๆ 86 นาทีปะทะกับเควินดันโซ่ครับแนวรับของออสเตรียจนบริเวณจมูกมีเลือดไหลออกมาจากนั้นทีมแพทย์ดูอาการแล้วดิดิเยร์ เดชองครับกุนซือก็สั่งเปลี่ยนตัวเลย ประกาศจากฝรั่งเศสครับบอกว่า คิลิยัน เอ็มบัปเป้ประสบอาการจมูกหักในช่วงครึ่งหลังของเกมที่ดูเซลดอร์ฟ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้จะเข้ารับการรักษาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแต่จะไม่ใช่การผ่าตัดโดยทันทีเราจะจัดทำหน้ากากสำหรับเอ็มบัปเป้เพื่อให้เบอร์ 10 แห่งทีมชาติฝรั่งเศสสามารถเตรียมตัวกลับมาร่วมทัวร์นาเมนต์ภายหลังช่วงเวลาของการรักษาเสร็จสิ้น โอ้โหจะใส่หน้ากากครับประมาณนี้เลยนะครับ เกมถัดไปวันศุกร์นี้ฝรั่งเศสเตรียมแข่งบิ๊กแมตช์กับเนเธอร์แลนด์ครับและยังไม่แน่ชัดว่าเอ็มบัปเป้จะพร้อมลงสนามหรือเปล่าแต่ว่าดูเหมือนเจ้าตัวเนี่ยยังมองสถานการณ์ในแง่ดีนะครับ ทางด้านของเอ็มบัปเป้ครับก็โพสต์ข้อความลง IG นะครับลงโซเชียลมีเดียหรือเปล่าเนี่ยนะครับเขาก็โพสต์ประมาณว่า มีไอเดียอะไรสำหรับหน้ากากกันบ้าง <laughs> แล้วก็พร้อมอีโมจิหัวเราะนะครับ ก็ต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เสียดายนะครับประเดิม เดี๋ยวต้องมาใส่หน้ากากเล่นบอลครับเอ็มบัปเป้ครับมาดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงครับโอ้โหเท่จัด